เฮ้ยไอ้ก้าไม่เอาแล้วว่ะฉันใจไม่พร้อมอ่ะฉันว่าวันอื่นเถอะนะ
โถ่ไอ้บ้าแกนัดเธอมาขนาดนี้แล้วเว้ยไม่เอาแล้ววันนี้แหละสารภาพแม่งเลย
โอ้ยไม่เอาว่ะไม่ไม่ไม่พร้อมอ่ะก้า
ไอ้บ้าเอ้ยนี่เรียนจบแล้วนะเว้ยเดี๋ยวเปิดเทอมมาเธอก็ต้องไปเรียนมหาลัยต่างจังหวัดแล้วถ้าแกไม่บอกตอนเนี้ยแกจะไม่มีสิทธิ์บอกเธออีกแล้วตลอดชีวิตแกเว้ย
เออแต่ว่ากว่าจะเปิดเทอมก็เหลืออีกตั้งหลายวันนี่หว่า
โอ้ยแต่ในเมื่อแกนัดเธอมาแล้วก็บอกไปเลยมันจะเป็นไรวะแกกับมันอะแอบเป็นเพื่อนกันมาแบบนี้หลายปีแล้วนะเว้ยฉันน่ะดูออกว่าจริงๆมันน่ะก็อาจจะมีใจให้แกนิดๆเหมือนกันแล้วนะ
เออแกมั่นใจเหรอ
เออก็ไม่มั่นใจหรอก
เอ้า
โอ้ยใครจะไปรู้อนาคตใครจะไปรู้จิตใจคนได้หรอวะฉันก็เดาๆอ่ะแต่ฉันก็อยากให้พวกแกสองคนอ่ะลองพูดความจริงกันด้วยแกมัวแต่อยู่ใน friend zone แบบเนี้ยเดี๋ยวก็คงได้เป็นเพื่อนกับมันไปตลอดชีวิตอ่ะ
เออเฮ้ยแต่ว่ามันยังไม่พร้อมยังไงไม่รู้อ่ะ
นี่บางทีช้าอาจจะจบนะเว้ย
เออโอ้ย
นี่เอางี้แกลองถามหัวใจแกดูหน่อยดีกว่าว่ะว่าตอนเนี้ยแกยังอยากเป็นเพื่อนกับมันอยู่ไหม
เออ ไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วอ่ะอยากเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วอ่ะ
นั่นไงเพราะตอนเนี้ยความรู้สึกของแกที่มีให้มันอ่ะมันมากกว่าเพื่อนไปแล้วเว้ยเพราะอย่างนั้นแกจะบอกมันหรือไม่บอกมันมันก็มีค่าเท่ากันอ่ะถ้าแกบอกมันไปแล้วมันคิดเหมือนแกแกก็ได้คบกันก็ดีไปแต่ถ้าเกิดว่าแกบอกมันแล้วมันไม่ได้คิดเหมือนกับแกอย่างแย่ที่สุดมันก็เลิกเป็นเพื่อนกับแก
เอ้า
แต่ถึงอย่างนั้นณตอนเนี้ยหัวใจแกก็เลิกเป็นเพื่อนกับมันไปแล้วนี่หว่า
เออเออ
เฮ้ยงั้นเอางี้เดี๋ยวฉันพาแกไปรู้จักลุงคนหนึ่งดีกว่าที่เขาจะยืนอยู่หน้าน้ำพุเนี่ยมาหลายสิบปีแล้ว
ฮะใครกันวะ
เดี๋ยวแกตามฉันมาแล้วกันเดี๋ยวฉันพาไปรู้จักนี่แหละนี่แหละลุงคนนี้แหละลุงคนเนี้ยยืนอยู่หน้าน้ำพุเนี่ยมานานนับยี่สิบปีแล้วเว้ย
ยี่สิบห้าปีแล้วหนูยี่สิบห้าปีแล้ว
อ๋อยี่สิบห้าเหรอครับเออนานยี่สิบห้าปีแล้วเว้ย
เอ้าแล้วลุงมายืนทำไมตรงนี้ล่ะครับลุง
เพราะว่าลุงอ่ะเขายืนรอแฟนของเขาอยู่ไง
ฮะยืนรอแฟนยี่สิบห้าปี
ใช่คนแถวเนี้ยนะที่บ้านอยู่แถวเนี้ยจะรู้จักลุงคนนี้ทุกคนเขาตั้งฉายาว่าลุงหัวขาวยืนรออยู่หน้าน้ำพุ
ฉายาอะไรกันวะไม่เห็นจะเข้ากันเลย
เออนั่นแหละเขาเรียกสั้นๆว่าลุงน้ำพุอ่ะ
แล้วทำไมลุงน้ำพุถึงได้มายืนรอแฟนอยู่อยู่ตรงนี้ตั้งนานเป็นยี่สิบปีล่ะครับ
เอาก็ง่ายๆเลยหนุ่มก็แฟนลุงเขาบอกให้ลุงยืนรออยู่ตรงนี้ลุงก็ต้องรอสิ
แล้วลุงใช้ชีวิตยังไงอ่ะกินยังไงอาบน้ำยังไงนอนยังไงอ่ะ
คือคนเราอ่ะมันต้องหัดฉลาดบ้างนะหนูนะ
เออยังไงครับลุง
นี่ถ้าลุงเอาแต่ยืนอยู่ตรงเนี้ยยืนอย่างเดียวลุงก็ตายไปนานแล้วดิ
นั่นดิแล้วทำไมลุงไม่ตายอ่ะ
โอ้ยเราก็ต้องแอบบ้างอย่างตอนกลางคืนกลางคืนอย่างเงี้ยลุงรู้ว่าแฟนลุงกลัวผีเพราะอย่างนั้นเวลากลางคืนพระอาทิตย์ตกดินอ่ะแฟนลุงเขาไม่มาหรอกเวลานั้นอ่ะลุงก็แอบกลับบ้านอ่าไปนอนไปกินไปอะไรเงี้ยแล้วพอเช้าปุ๊บลุงก็ค่อยรีบมายืนอ่าต้องฉลาดบ้างดิเราอ่ะโง่จริงเลย
อ๋ออ๋ออ๋อครับแล้วทำไมลุงถึงต้องมายืนรอแฟนนานขนาดเนี้ย
ก็ตอนนั้นน่ะตอนลุงอายุยี่สิบห้ามั้งลุงก็พาเธอมาเที่ยวที่นี่แหละแล้วเขาก็บอกลุงว่าเดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงให้ลุงอ่ะยืนรออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนลุงก็ยืนรออยู่เนี่ยเธอยังไม่กลับมาเลยว่ะ
เออเออลุงเออเขาอาจจะ
เอ้ยไม่ต้องพูดหน้าไม่ต้องห่วงลุงหรอกลุงรู้ว่าเดี๋ยวแฟนลุงเขาก็จะกลับมา
อ๋อ นี่แกว่าลุงน้ำพุเขาไม่รู้จริงๆเหรอวะ ว่าแฟนเขาตอนนี้อาจจะไปมีครอบครัวใหม่มีลูกมีผัวไปแล้วอ่ะ
นี่แกนี่มันโง่จริงเลยนะ
เอาด่าฉันโง่อีกไหมวะเนี่ย
ลุงอ่ะเขารู้อยู่แล้วเว้ย
เออรู้อยู่แล้วแล้วทำไมเขายังยืนรอแฟนเขาอยู่ที่ตรงนั้นน่ะ
ก็เพราะว่าเขายังรักแฟนเขาอยู่ไง
เออ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืมฉันเคยถามเขา เขาบอกฉันว่ายังไงเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้เขาจะยืนรอแฟนเขาจนกว่าเขาจะยืนไม่ไหวเพราะเขายังมีความเชื่อเล็กๆว่าสักวันหนึ่งแฟนของลุงเขาอาจจะกลับมาหาเขาแล้วลุงก็อยากจะเจอแฟนอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ
เชี่ย นี่ลุงใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ย
ก็ ใช้ชีวิตนี้เพื่อรอเธอไง
เนี่ยรอขนาดนี้เลยเหรอวะ
แกไม่เข้าใจลุงหรอกเว้ยถ้าแกไม่รักใครสักคนจริงๆอ่ะแม้ว่าจะต้องรอกี่ปีแกอาจจะรอเขาก็ได้นะ
ไอ้ ความรักนี่มันก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
พออย่างนั้นอ่ะแบบนี้แหละฉันถึงอยากให้แก รีบสารภาพรักกับมันไปฉันไม่อยากให้แกต้องเป็นเหมือนลุงด้วย
เฮ้ย อืม โอเค ฉันจะบอกความในใจของฉันให้มันได้รู้ว่าถ้าอย่างน้อยมันไม่ได้ชอบฉันจริงๆฉันก็จะพยายามปรับใจเป็นเพื่อนกับมันแล้วกัน
เออการตัดใจนี่แหละดีที่สุดถ้าแกยังฝังใจอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหมแกก็จะต้องรอคอยเหมือนกับลุงน้ำพุไงจริงๆถ้าลุงน้ำพุอ่ะเขาตัดใจปั๊บเขาก็หลุดพ้นไม่ต้องมายืนรอแล้วแต่พอเขาไม่ยอมตัดใจสักทีไง
เออโอเคโอเค
เออตั้งสมาธิไปแกเมื่อกี้มันไลน์มาแล้วว่าใกล้ถึงแล้ว
เออเออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เป็นไง รอนานไหมวะ รถโคตรติดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่นานไม่นานไม่รีบแต่ว่าไอ้แม็กมันมีอะไรจะบอกเธออะ
หึ
เอ้ย
มีอะไรจะบอกฉันเหรอ
อ๋อ เอออืม
มีอะไรวะ มีอะไรก็พูดมาดิ
อ๋อคือว่าเธอสวย
ฮะ ชมฉันสวยเหรอ
ฉันหมายความว่าชุดแกสวยดีนะวันเนี้ย
อ๋อ เออ เพิ่งซื้อมาใหม่ เซลล์ด้วยนะเว้ย ลดตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่
ไอ้ไอ้แม็กแกอยากเป็นเหมือนลุงน้ำพุเหรอวะ
เออรู้แล้วนะ
อืมอะไรวะ อะไรของพวกแกวะเนี่ย มีอะไรก็บอกกันมาดิ
คือว่าฉันจะชอบ
ชอบอะไร
ชอบเวลาที่แกแต่งตัวแบบนี้ด้วยมันดูน่ารักดี
โอ้ย
เอ้ย เออ ขอบใจมากก็ว่าฉันแต่งแบบนี้แล้วผู้ชายจะชอบไหมวะ
เออก็ก็น่าชอบ
โอ้ยรำคาญเว้ยคือไอ้แม็กมันชอบเธออะลี่
เออเอ้ย
ฮะ
อ้า
จริงเหรอ
เออพูดเถอะน่า
เออ
เออ นี่แกชอบฉันเหรอ
เออเออคือฉันชอบแกว่ะ
ชอบฉันตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ย
ก็เออไม่นานหรอกหลายปีแล้ว
ชอบฉันมากไหมอ่ะ
โอ้ยจะมากอะไรไม่มากเท่าไหร่หรอก
โอ้ยแล้วเธอจะว่าไงลี่ไอ้แม็กอะมันชอบเธอมานานแล้วชอบมากด้วยเธอจะเลิกเป็นเพื่อนกับมันหรือว่าจะคบเป็นแฟนกับมันอ่ะ
เออ คือจริงๆ ฉันก็ชอบแม็กเหมือนกัน
เอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอ้านั่นไง
อ่ะฮะ
เออเดี๋ยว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  แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแฟนแล้วอ่ะ
เออ
เอาไม่มีแฟนตอนไหนหรอวะเนี่ย
เพิ่งคบได้อาทิตย์นึงอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เออคือว่าเราจะไปอยู่หอเดียวกันด้วยอ่ะ
อ๋อ